เดินหน้าประมูลแผนบริหารจัดการน้ำเมกะโปรเจกต์กว่า สามแสนล้านบาท อย่างตาลีตะเหลือกผิดปกติไม่ฟังเสียงคัดค้านของภาคประชาชน ขณะที่ทีมของญี่ปุ่นและทีมไทยแลนด์ซึ่งมีประสบการณ์ขอถอนตัวกระทันหัน และคนของรัฐบาลเองก็ขอลาออกร้องศาลปกครองให้ยกเลิก ที โอ อาร์ ที่ส่อทุจริตเพียบ
คือประเด็นของการฟ้องร้องใน คดีครั้งนี้เนี่ยเหตุผลเนื่องมาจากว่าโครงการ การบริหารจัดการเรื่องน้ำท่วมและอุทกภัยของรัฐบาลเนี่ย เป็นการดำเนินการอย่างรวบรัดตัดตอน และที่สำคัญก็คือว่าก้าวล่วง ขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดโดยเฉพาะกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราห้าเจ็ด ห้าแปด มาตราหกหก หกเจ็ด มาตราแปดเจ็ดนะครับโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนื่องจากว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นจำนวนมากหลายจังหวัด ในขณะเดียวกันก็เป็นโครงการที่ต้องใช้เม็ดเงินจำนวน สามจุดห้า แสนล้านบาทซึ่งเม็ดเงินนี้ก็เป็นเม็ดเงินที่รัฐบาลต้องไปกู้มาฉะนั้นคนไทยทั้ง หกสิบห้า ล้านคนก็จะต้องร่วมกันรับภาระในเรื่องของเงินกู้ก้อนนี้ด้วย
บรรดาเครือข่ายภาคประชาชนดาหน้าออกมาคัดค้านโครงการดังกล่าวตั้งแต่แรก เพราะไม่มีการรับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชนที่จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เพราะไม่มีรายละเอียดของโครงการว่าจะทำอะไรบ้าง ทั้งที่ใช้เม็ดเงินมหาศาลเป็นแสนแสนล้าน ปิดบังข้อมูลไม่บอกความจริงแก่ประชาชน แก่ชุมชน โดยเฉพาะจะมีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่หลายเขื่อน แต่บิดเบือนว่าเป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อไม่ให้ประชาชนออกมาต่อต้าน
รัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการจัดตั้งเริ่มต้นจากการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลายชุดแต่มีคณะกรรมการกยน.ขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อมาดำเนินการในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขึ้นมา และเมื่อคณะกรรมการนี้ถูกจัดตั้งขึ้นมาก็ไปดำเนินการจัดทำแผนแม่บทในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำขึ้นมาได้หนึ่งแผน เราในฐานะภาคประชาชนก็เฝ้ามองว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะนำแผนที่ยกร่างขึ้นมาโดยกยน.เนี่ยไปเปิดเวทีรับฟังความเห็นของประชาชนว่าตกลงไอ้แผนที่ยกร่างขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านซึ่งเขาจะได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากแผนเนี่ย เขาเห็นชอบได้หรือไม่
การทำโครงการตาม ที โอ อาร์ ที่ว่านี้ หนึ่ง จะเกิดการไม่มีส่วนร่วมก็คือจะขาดขาดส่วนร่วมจากภาคประชาชนเพราะประชาชน ที่ถูกโครงการนี้ผ่าหรือผ่านไปจะต้องมีความ จะต้องมีปัญหา เพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหาเขาอย่างไรที่ให้เขา ทุกข์น้อยที่สุดเสียหายน้อยที่สุดนี่คือปัญหา
มูลนิธิสืบนาคเสถียร มูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ ศูนย์ข้อมูลเพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยไทยฟลัด ดอทคอม และเครือข่ายธุรกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกันร้องไปที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปช.ให้สอบเอาผิดทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งครม.ยิ่งลักษณ์และคณะกรรมการกบอ.
ตั้งแต่บทนำเนี่ยผมก็เห็นข้อพิรุธและความไม่จริงใจ ของผู้เขียน ที โอ อาร์ ผมเน้นตรงนี้นะว่าจากการอ่านบทนำผมก็ถือว่าเป็นการเขียน ที โอ อาร์ ซึ่งไร้ซึ่งความจริงใจกับประชาชน
อย่าลืมว่าโครงการขนาดใหญ่ทั้ง แปด หรือ เก้า โมดูลที่รัฐบาลได้วางกรอบใน ที โอ อาร์ ไว้เนี่ยล้วนแต่เป็นโครงการที่ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติวิถีชีวิตประชาชนทั้งสิ้นจะต้องไปเวนคืนที่ดินจาก พื้นที่อันเป็นแดนกรรมสิทธิ์ของชาวบ้านตั้งแต่นครสวรรค์ยันถึงปากอ่าวไทยจะมีผู้ที่ได้รับผลกระทบที่เป็น ที่ดินส่วนบุคคลที่ดินของรัฐที่ดินสาธารณประโยชน์เยอะแยะมากมายฉะนั้นจะมีชาวบ้านจำนวนมากที่ไม่เห็นไม่เห็นพ้องด้วยกับการเวนคืนที่ดินก็จะคัดค้านก็จะต่อต้านและในที่สุดก็นำจะต้องนำคดีไปสู่การฟ้องร้องเป็นคดีเพราะไม่ยอมรับราคาประเมินในการเวนคืนที่ดิน
รัฐบาลยังคงเดินหน้าประมูลแผนบริหารจัดการน้ำเมกะโปรเจกต์ สามแสนห้าหมื่น ล้าน โดยไม่ฟังเสียงคัดค้านจากองค์กรภาคประชาชนที่นำโดยสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนและพวกที่ได้ยื่นคำร้องต่อศาลปกครองให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวระงับการประมูลเพราะไม่มีการศึกษาและการจัดทำแผนผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมตามกฎหมาย
คำขอท้ายฟ้องที่เราฟ้องไปก็คือหนึ่งขอให้ศาลได้มีคำสั่งหรือคำพิพากษาให้เพิกถอนแผนแม่บทในการบริหารจัดการน้ำของกยนเสียประเด็นที่สองขอให้ศาลสั่งให้กนอชหรือกบอไปดำเนินการตามมาตรการหรือตามขั้นตอนของกฎหมายที่รัฐธรรมนูญกำหนดนั่นก็คือเปิดเวทีรับฟังความเห็นของประชาชนหรือ ดำเนินการจัดทำประชามติตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบเจ็ดนะครับรับฟังความเห็นของคนที่มี มี เป็นผู้มีส่วนได้เสียให้เรียบร้อยเสียก่อนก่อนที่จะมาดำเนินการ เซ็นสัญญาจัดซื้อจัดจ้างตามกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นแต่ที่ผ่านมาเมื่อศาลไม่มี มาตรการหรือ คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวประเด็นก็คือกบอเองก็รับซองประมูลจาก สี่บริษัทที่เสนอตัวเข้ามาประมูลนะครับ แล้วก็เห็นแจ้งข่าวผ่านสื่อมวลชนว่า จะมีการเปิดซองแล้วก็เซ็นสัญญากันในประมาณวันที่สี่มิถุนาเดือนหน้าซึ่งในวันนั้นหากรัฐบาลหรือกบอหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ไปดำเนินการตามที่ ชาวบ้านหรือสมาคมได้ฟ้องร้องก็คือการ เปิดเวทีรับฟังความเห็นของประชาชนก็เป็นไปได้ที่ สมาคมและชาวบ้านจะมาขอคำขอคุ้มครองชั่วคราวจากศาลใหม่ในวันที่ กบอไปเซ็นสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกับ ผู้ประกอบการ ใดก็ได้ในสี่บริษัทนี้
ในตอนเริ่มต้นมีบริษัทสนใจเข้าร่วมนับร้อยแบ่งเป็นหกกลุ่มบริษัทแต่สุดท้ายทีมก็ค่อยๆถอนตัวเริ่มจากกลุ่มบริษัทร่วมค้าญี่ปุ่นไทยหรือใจกล้าและตามด้วยบริษัทชอการช่างผู้นำกิจการร่วมค้าทีมไทยแลนด์ซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ในการทำระบบป้องกันน้ำท่วมซึ่งได้ถอนตัวในนาทีสุดท้ายไม่เสี่ยงเดินหน้าต่อเพราะโปรเจกต์ไม่มีธรรมาภิบาลและต้องรับผิดชอบต่อโครงการที่ควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเวนคืนที่ดินที่จะมีปัญหาต่อต้านจากชุมชน งานนี้รัฐบาลจ่ายอย่างเดียวไม่รับผิดชอบใดๆ ปล่อยให้ผู้รับเหมาไปดำเนินการเอง พื้นที่ดำเนินการฝัดเวก็ไม่ชัดเจนว่าเป็นจุดใดบ้าง เรียกว่าก่อสร้างกันไป ออกแบบกันไป ทั้งระยะเวลาก็ให้จำกัดเพียง ห้า ปี หากเสร็จไม่ทันก็ต้องเจอค่าปรับ ทำให้โครงการเสียหายและส่งผลกระทบมหาศาล ยากที่จะควบคุม
คือบริษัทที่เขามีธรรมาภิบาลเนี่ยเขาไม่กล้ามาทำอ่าอย่างเงี้ยอ่านะเพราะตรงนี้นะฮะก็คือปัญหาว่า อย่าให้ผมเชื่อใจได้ไงคุณเขียน ที โอ อาร์ สักคว้า สักหลวมแบบนี้นะฮะแล้วคุณจะไม่แก้ได้ไงในเมื่อที่ผ่านมาคุณก็แก้ ที โอ อาร์ ทุกครั้งที่คู่สัญญาทำไม่ได้ เห็นไหมคุณแก้ไปแก้มาจนถ้าสุดท้ายแล้วรัฐก็เสียเปรียบสุดท้ายแล้วก็นำพาไปซึ่งการเสียค่าโง่
โครงการที่กำหนดระยะเวลาในการที่สำเร็จของงานตามโมดูลต่างๆเนี่ยไม่เกินสามปีห้าปีเนี่ยมันมองหรือเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าจะไม่ประสบผลสำเร็จฉะนั้นเชื่อมั่นว่าไอ้สองบริษัทที่ถอนตัวไปก่อนมองเห็นผลที่จะไม่เกิดผลสำเร็จจึงต้องถอนตัวออกไปหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นซึ่งณวันนี้เราเองไม่สามารถจะทราบเหตุผลได้เพราะว่าบริษัทผู้ประมูลเองก็ยังไม่เปิดเผยข้อเท็จจริงอะไรออกมาแต่ประเด็นที่เป็นที่ข้อสังเกตประการที่สองก็คือว่าโครงการทั้ง แปดเก้า โมดูลเนี่ยทางกลุ่มความร่วมมือระหว่างประเทศไทยญี่ปุ่นหรือใจกล้าเนี่ยก็เคยเสนอแผนของการศึกษาว่าโครงการในการป้องกันปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลที่เสนอกรอบ ที โอ อาร์ มาทั้ง เก้า หรือ สิบ โมดูลเนี่ยไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามทั้ง เก้า หรือ สิบ โมดูลสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายหรือคอสในการบริหารจัดการในเรื่องนี้ลงไปได้ถึงถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะฉะนั้นเราจะสามารถใช้เงินไม่ ไม่เกินแสนกว่าล้านบาทเท่านั้นเองไม่จำเป็นต้องใช้ สามจุดห้า แสนล้านบาทตามที่รัฐบาลวางกรอบไว้ในเรื่องของการออกพรกเงินกู้ที่ให้กระทรวงการคลังไปดำเนินการ
คนที่เคยทำงานแก้ปัญหาน้ำท่วมมากับรัฐบาลยังทนไม่ได้ เพราะได้เห็นข้อบกพร่องที่จะมีการทุจริตกัน จึงได้ขอลาออกไม่ร่วมสังฆกรรม และได้ยื่นฟ้องศาลปกครองกลาง ตรวจสอบคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกปอ.ที่ออกพรก.กู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้าน เพื่อบริหารจัดการน้ำ และออก ที โอ อาร์ สอบการทุจริตคอร์รัปชัน และได้ร้องไปที่สหประชาชาติ เพราะไม่ชอบด้วยอนุสัญญาสหประชาชาติที่ประเทศไทยเป็นภาคี หากยังให้มีการประมูลต่อไป เกรงว่าจะทำให้ประเทศชาติเสียหายอย่างร้ายแรง จึงขอให้ศาลยกเลิก ที โอ อาร์ ทั้ง เก้า โมดูล
ใจกล้าได้เข้ามาศึกษาบ้านเราเมืองเราเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วเขาไม่ได้เพิ่งเข้ามา เขาเห็นเขามีปัญหาตรงนี้อยู่ตั้งนานเขาดูปัญหานี้อยู่ตั้งนานแล้วและอีกอันหนึ่ง ที่ทีมญี่ปุ่น เนี่ยกลุ่มผู้รับเหมาไทยญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาถอนตัวเนี่ยคุณลองคิดดูซิว่าในเมื่อใจกล้าเป็นคนของญี่ปุ่นเนี่ยออกมาฟันธงบางอย่างแล้วเนี่ยเขาจะกล้าทำเหรอ พอเขาถอยตัวไอ้กลุ่มไทยก็ถอยตัวตาม
ใช่
ปัญหาคือตรงนั้นมันไม่เกี่ยวกับว่ารัฐะเนี่ยจะไป ใส่เงินเพิ่มเงินลดแต่เขาบอกว่ากระบวนการวิธีการมันไม่ใช่
ใช่
คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยซึ่งมีนายปลอดประสบสุรัสวดีเป็นประธานกำลังอยู่ในอาการน่าเป็นห่วงเพราะกลุ่มบริษัทที่เหลือเพียงสี่กลุ่มบริษัทเป็นกลุ่มบริษัทของเกาหลีคือ หนึ่ง บริษัท Korea Water หรือ K-Water สอง บริษัทร่วมทุนของกลุ่มอิตาเลียนไทยกับจีน สาม กลุ่มบริษัทร่วมค้าซัมมิต เอส ยู ที และ สี่ กลุ่มบริษัทร่วมค้าล็อกเล่
ถ้าคนตามเรื่องก็รู้อยู่ว่าใครจะได้อะไรตรงไหน
ใครจะได้ตรงไหนรู้เลย
เออเราก็รู้ก่อนล่วงหน้าแล้วฮะ
เหรอ
ใช่ไหมเอ้าก็มันมันออกมาชัดเจนเนี่ย ใช่ไหมถ้าเราลงเราลงละเอียดไปนะว่าโอเคว่าทำไมบริษัทเหล่านี้เนี่ยจึงไม่มีบริษัทในยุโรปเลยนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ
เออนั่นสิ
เห็นไหมอันเนี้ยเห็นไหมอันเนี้ย ใช่ไหมเพราะว่ามันมีระบบธรรมาภิบาลออฟฟิศ officer ไหมในยุโรปในอเมริกา
อ่า
อ่าถ้าเผื่อว่าให้ผมให้บริษัทยุโรปไปเนี่ยมันจะมีการ declare อะไรกันลำบากไหมผมไม่รู้ไงผมไม่รู้
ใช่
ผมแค่ตั้งข้อสังเกต อ่าผมบอกเลย Airport Link ใครคนเขียนโครงการ
เออใช่
นะใครเป็นคนประมาณการใครเป็นคนเขียนคำว่าเขียนโครงการคือเขียนขอเงินจนทั้งมากลายเป็นเขียน
อ่า
ที โอ อาร์
อืม
ไปหาสิครับสื่อไปหา นะครับ ยูโรทู
อ่า
รถเมล์สีส้มของของของขสมก
อ่า อ่า
ใครเป็นคนเขียนโครงการเขียนซะหอมหวานยังไง
อ่า
สุดท้ายแล้วก็
ลงไม่เป็นท่า
เจ๊งไม่เป็นท่า อ่าขาดทุน อ่าใครรับผิดชอบ
อืม
อ่า
อืม
ทางด่วน เอกมัยรามอินทรา
อ่า
จะสร้างทำไมลอยลอยลอยฟ้ายกเสาซะสูงในเมื่อข้างล่างมันมีช่องว่างอยู่ทำไมไม่เอาเสาออกมาอยู่ที่พื้นตรงไหนที่จะข้ามคลองข้ามแยกก็ค่อยยก
อืม อืม
คุณคิดอะไรกันอยู่ แค่ให้มันมีเงินเยอะๆใส่งบมาไปมากๆแค่นั้นเลย
บางบริษัทกำลังถูกจับตามองว่ามีสายสัมพันธ์กับนักการเมืองที่มีอำนาจในรัฐบาลโดยเฉพาะมีการเดินทางไปประเทศเกาหลีและดูไบก่อนหน้าที่จะมีการประมูลเฉกเช่นที่เคยเกิดขึ้นในอดีตในการประมูลระบบสายพานลำเลียงของสนามบินสุวรรณภูมิหรือระบบ ที ซี เอส เก้าร้อย ของบริษัท InVision และในที่สุดบริษัทดังกล่าวก็ชนะการประมูล
เรื่องนี้ผมคิดว่ารัฐบาลเองต้องตอบ ประเด็นข้อถามนี้ต่อสังคมในอนาคตอันใกล้ในส่วนของสมาคมนั้นหากหลังจากนี้เป็นต้นไป เมื่อรัฐบาลไปเซ็นสัญญาจะซื้อจัดจ้างกับผู้ประกอบการรายใดในสี่บริษัทหรือกลุ่มบริษัทเนี่ยสมาคมก็คงต้องนำประเด็นนี้มาเสนอต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลได้มีคำสั่งหรือมาตรการ คุ้มครองชั่วคราวเพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะเกิดนำไปสู่ประเด็นพิพาทที่เกิดขึ้นทั่วประเทศและในที่สุดก็จะนำไปสู่การไม่สามารถออก รูปธรรมในการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้อย่างที่สังคมไทยคาดหวังไว้